ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่ 3 พฤษภาคม 2566 นะคะ แอดมินสวัสดีทุกท่านเด้อจ้าเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อจ้าเด้อเป็นยังไงท่านผู้ชมสำหรับผล ฮานอยเมื่อวานนี้ ทั้งไทยทั้งฮานอยเนาะท่านผู้ชม หมานไทยบ่ท่านผู้ชม ไทยหลุดเด้อจ้าเด้อแนวทางแอดมินลงไปให้นั่น ฝันบ่แม่นเนาะท่านผู้ชมงวดนี้ฝันบ่แม่นหรือว่าจังใด เลขในตาราง หลุดเด้อจ้าเด้อวิ่ง เด่นวิ่งหลุดเด้อจ้าเด้อหลุดไปหมดเลยเนาะจ้าเนาะ สำหรับรัฐบาลไทย ฝันกะ ฝันดีอยู่เด้ท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นหยัง เลขคือหลุดไปจังสั่นล่ะท่านผู้ชมรัฐบาลไทยเนาะ บ่หมานดอกท่านผู้ชมรัฐบาลไทยแอดมินน้อยก็บ่หมานบ่ได้จักบาท เล่น 61 62 63 64 68 69ท่านผู้ชม แอดมินเล่นหลายคู่อยู่เด้ แต่ว่าบ่เอา65เลขมันบ่งามเนาะท่านผู้ชม65เลขบ่งามเลยก็เลยบ่ได้ ล่างเด้เนี่ยท่านผู้ชมเล่น ข้างบนมักเก้าแห้งท่านผู้ชมข้างบนน่ะมักเก้าแห้งทั้งบนทั้งล่างละเก้าก็ได้ ใส่ไปแต่ว่าหนัก6ข้างล่าง ข้างล่างมัก6เนาะ เล่นหนักเติบเด้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้รัฐบาลไทยแอดมินน้อย เล่น ข้างบนบัด เล่น92 93 94 96ออก19คิดว่าเมื่อวานรัฐบาลไทยจังไดก็มี6กับ9เฮ็ดจังไดก็ได้39บ่มาท่านผู้ชมสูตรหลุด เอ้าขอโทษทุกท่านด้วยจ้ะเด้อสำหรับรัฐบาลไทยแล้วก็ ฝันบ่แม่นนำเนาะจ้ะเนาะงวดนี้ฝันบ่แม่นท่านผู้ชม 16 พฤษภาสู่กันต่อคือเก่าเนาะจ้ะเนาะสำหรับรัฐบาลไทย ข้อหวยก็สู่ต่อคือเก่าเด้อจ้ะเด้อสำหรับแนวทางตัวเลข มีหลุดมีเข้าเนาะจ้ะเนาะบ่มีใครรู้ว่า เลขสิออกตัวใด สู้กันคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ แต่ก่อนจะไปรับชมแนวทางสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วชื่นชอบแนวทางเลขฮานอย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ กำลังใจทางช่องนำในเด้อจ้าเด้อ สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนทางช่องเนาะจ้าเนาะแอดมินหนูน้อยก็มี ยาสีฟันสมุนไพรไลท์คุปนะคะแล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพครีมฝ้าขาวตาเด็กแกะและก็สบู่นะคะสบู่ล้างหน้าใบบัวบกและทองคำ มื้อนี้แอดมินหนูน้อยจะโฆษณาสบู่ก่อนนะจ๊ะเด้อ จำสรรพคุณบ่ได้มื้อนี้เอาสมุดมาเปิดเลยท่านผู้ชม สำหรับสบู่ สมุนไพรทองคำนี่เด้อจ้ะเด้อ เป็นสบู่สมุนไพรทองคำนะคะ ใช้ล้างหน้าอย่างเดียวเด้อจ้ะเด้อช่วยบำรุงผิวหน้าให้ ขาวเนียนใส ดูอ่อนเยาว์กระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ช่วยปรับเซลล์ผิวให้เนียนนุ่มเด้อจ้ะเด้อชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยเต่งตึงกระชับ กระจ่างใส ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระคงความอ่อนเยาว์ให้ผิวพรรณปรับความชุ่มชื้นสู่ใต้ผิวพร้อมผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพเด้อจ้ะเด้อสำหรับ สมุนไพรทองคำเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้สรรพคุณมาอ่านให้ฟังเลยจื่อจำบ่ได้เด้อท่านผู้ชม สำหรับ สมุนไพรทองคำนี่ก้อนละ240 บาทเด้อจ้ะเด้อใช้ล้างหน้าอย่างเดียว สำหรับสมุนไพรใบบัวบกนี่จะซอยในเรื่องสิวอย่างเดียวเด้อจ้ะเด้อสิว แล้วก็ หน้ามันนำมาจ้ะเนาะช่วยแก้สิว ลดสิวป้องกันสิวเกิดใหม่เด้อจ้ะเด้อสำหรับคนใดที่มีปัญหาเรื่องสิวเนาะจ้ะเนาะ ลอง สบู่สมุนไพรใบบัวบกไปใส่เบิ่งเด้อจ้ะเด้อก้อนละ180 บาท ต่อมาก็จะเป็น ครีมนะจ๊ะเด้ออันนี้จะเป็นครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะนะคะ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อจ้ะเด้อ ครีมฝ้าขาวตราเด็กแกะใช้บำรุงผิวหน้าเฉพาะ ก่อนนอนเท่านั้นเด้อจ้าเด้อชุดละ150 บาท ใช้แล้วออกแดดหน้าไม่แสบไม่คันนะคะสำหรับครีมตัวนี้นะจ๊ะเนาะหลายท่านเพิ่นก็สั่งไปใส่ดีดีท่านผู้ชม เอามาย่ำใดก็หมดย่ำนั้น ชุดละ150 บาทส่งฟรีตั้งแต่ชุดแรกเด้อจ้าเด้อสำหรับครีมฝ้าขาวนี่นะจ๊ะนะ ชุดหนึ่งก็ใจได้เป็นเดือนอยู่เด้อท่านผู้ชม ต่อมาเนาะจ้ะเนาะก็จะเป็นยาสีฟันเด้อจ้ะเด้อ เป็นยาสีฟัน สมุนไพรเด้อจ้ะเด้อยาสมุนไพรผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือ และว่านหางจระเข้ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อจ้ะเด้อแอดมินหนูน้อยแนะนำยาสีฟันหลอดนี้เลยนะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรเด้อจ้ะเด้อสำหรับท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากปวดฟันปวดเหงือกเหงือกบวมบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะเคี้ยวน้ำแข็งไม่ได้แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ชอบทานกาแฟ สูบบุหรี่เด้อจ้ะเด้อตื่นเช้ามานี่จะมีกลิ่นปากปากเหม็นปากบูดน้ำลายบูดเนาะจ้ะเนาะลองยาสีฟันหลอดนี้ไปใส่เบิงใช้ดีจริงๆท่านผู้ชมลองเบิงเด้อจ้ะเด้อเพียงหลอดละ190 บาทหลอดใหญ่เด้อจ้ะเด้อขนาด160 กรัม ราคา190 บาทใส่ดีดีท่านผู้ชมถ้าสั่ง2หลอด380 บาทส่งฟรี แบบโอนเด้อจ้ะเด้อส่งฟรีแบบโอน หลายท่านคุณพ่อคุณแม่หลายท่านเพิ่นสั่งไปแล้วเด้อจ้ะเด้อเพิ่นว่าใส่ดีสุคนเด้อจ้ะเด้อเพิ่น โทรมาบอกแล้วก็ไลน์อยู่ในไลน์กลุ่มนะจ้ะเนาะ ในไลน์กลุ่มก็มี ต่อมาก็จะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพเด้อจ้ะเด้อสำหรับกาแฟตัวนี้นะจ้ะเนาะ เป็นกาแฟ บำรุงสายตาบำรุงสมองประสาทเด้อจ้ะเด้อจะช่วยในเรื่อง ผิวพรรณด้วยนะจ๊ะเนาะบำรุงสายตาบำรุงประสาทแล้วก็ช่วยในเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะผิวพรรณขาวสว่างกระจ่างใสสำหรับโมโนตัวนี้ก็เป็นกาแฟสมุนไพร ผสมสารสกัดจากเห็ดหลินจือและจ้ะเด้อเห็ดหลินจือและปลาจากทะเลและเมล็ดองุ่นด้วยนะคะ ผสม3ชนิดเด้อจ้ะเด้อ กล่องละ225 บาทนะคะ สำหรับตัวนี้นะจ๊ะเนาะสำหรับตัวนี้จะเป็นเขาชะงุ้มเด้อจ้ะเด้อ สกัดจากเถาวัลย์เปรียง3ชนิดนะคะ จะมีเถาวัลย์เปรียง เถาวัลย์เมื่อย แล้วก็เถาเอ็นอ่อนสกัดได้จ้ะเด้อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ กล่องละ225 บาท2กล่อง สั่ง2กล่อง450 บาท แอดมินส่งฟรีแบบโอนนะคะหรือว่าจะสั่ง ยาสีฟันหลอดหนึ่งกาแฟกล่องหนึ่งสบู่ ก้อนหนึ่ง อย่างนี้เนาะจ้ะเนาะได้แอดมินส่งฟรีเด้อจ้ะเด้อ2ชิ้นขึ้นไปแอดมินส่งฟรีแต่ขอเป็นแบบโอนนะคะท่านใดที่เก็บเงินปลายทาง จะมีค่าบริการบวกเพิ่มเด้อจ้ะเด้อท่านใดที่เก็บเงินปลายทางก็คือเสียค่าส่งเองคือ50 บาทแล้วก็ เสียค่าบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะร้อยละ5 บาทคนเด้อท่านผู้ชมเก็บเงินปลายทางยิ่งสั่งเยอะยิ่งเสียเยอะเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านผู้ชม ที่ว่ายอด300ก็คือค่าเก็บเงินปลายทางบริการของเพิ่นอาจจะ15 บาทเด้อจ้ะเด้อ15 บาทไม่เกี่ยวกับค่าส่งนะคะค่าส่งก็คือ50 บาทต่างหากไปบวกอีก3ไปบวกอีก15 บาทก็เป็น50 60 65 บาทแล้วท่านผู้ชมถ้า ยอดหลายยิ่ง เก็บหลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าแอดมินหนูน้อยออกให้บ่ไหว100นี่แอดมินออกให้ไหวโยนคือ5 บาท100กว่าๆนี่5 บาท แอดมินก็ออกให้ไหวอยู่แต่ว่า200 300ขึ้นน่ะออกให้บ่ไหวเด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องย้านบ่ต้องกลัวเด้อจ้ะเด้อสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่โทรเข้ามาสั่งของย้านบ่ได้ของตรงปกนะจ้ะเนาะถ้าโทรมาที่เบอร์ 0926325513 ได้ของตรงปกแน่นอนนะคะ คือจังแอดมินโฆษณาเลยเด้อจ้ะเด้อถ้าบ่ได้ตรงปกโทรมาเลยโทรมาหาแอดมินโทรมาด่าได้เลยเนาะจ้ะเนาะ สบู่ยาสีฟันกาแฟ ตรงปกแน่นอนเด้อจ้ะเด้อโทรเบอร์ 0926325513 ของตรงปกแน่นอนและได้รับของแน่นอนนะคะค่ะโทรมาเบอร์นี้เด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชมผลฮานอยเมื่อวานนี้ปังอยู่เด้อจ้ะเด้อหลายท่าน เพิ่นไปบ่ฮอดเนาะจ้ะเนาะ ก็เมื่อวานนี้ก็เลขออกหลายก็ไปเสียกับหวยไทยแล้วบางท่าน ก็ไปบ่ฮอดเนาะจ้ะเนาะไปบ่ฮอดเบิดทุนก่อนกระสุนหมดก่อนน้ำมันรถเบิดก่อนเนาะจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้ไปรอบ VIP เลยท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลดีใจนำเด้อจ้ะเด้อ แตกบน ล่างเนาะจ้ะเนาะเด้งบนล่าง VIP แล้วก็3ตัวแตกนำเด้อจ้ะเด้อ278ตรงๆเลยเนาะจ้ะเนาะหลายท่านเพิ่นก็ต้องหกกลับไปนำเลยเพิ่นสิบ่ให้พลาดเนาะจ้ะเนาะหกกลับนี่จังได ก็ได้ตรงๆเพิ่นสิบ่โตดเด้อท่านผู้ชมหลายท่านเพิ่นเล่นเป็นเพิ่นสิบ่โตดเลยเพิ่นจะหกกลับไว้เลยเอาตรงๆอย่างเดียว ได้หลายเนาะจ้ะเนาะได้หลายแล้วก็ เข้าไปที่31พร้อมเนาะจ้ะเนาะเด้งบนล่าง ขอแสดงความดีใจกับทุกท่านที่ถือรางวัลได้จ้ะเด้อเด่นวิ่งรูดมานะจ๊ะเนาะเด่นวิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดเมื่อวานนี้ก็ บ่ผิดหวังแต่ว่าไปไกลโพดเนาะจ้ะเนาะเอาสำหรับมื้อนี้มาลุ้นมาสู่กันต่อเด้อจ้ะเด้อสำหรับข้อหวยเลขฮานอยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวม3รอบในตารางเดียวกันนะคะ ประจำวันที่3พฤษภาคม 2566 เลขในตารางนะคะ 896 702 นะคะเลขในตารางนะคะ เด่น8และ9วิ่ง8รูด8นะคะ6ชุดเด่น89 86 87 80 82และ92นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม สำหรับชุด3ตัวนั้นเด้อจ้าเด้อ ต้องคอยจอบซ่อมเอาเด้อจ้าเด้อ แล้วก็อย่าลืมจดสถิติไว้นำเด้อจ้าเด้อว่าแนวทาง เลขฮานอยชุด3ตัวนั้นเนาะ เข้าบ่อยเด้อจ้าเด้อเข้าบ่อยมากแต่ไม่ได้เข้าทุกวันเด้อจ้าเด้อ บางท่านเพิ่นจดสถิติไว้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นจะรู้ว่า มันหลุดบ่โดนเนาะจ้ะเนาะสำหรับชุด3ตัวนั้นบางท่านเพิ่นก็จอบเอาแต่ชุด3ตัวเด้อท่านผู้ชม เพิ่นจะจดสถิติไว้เลย ว่าแนวทางตัวเลขแอดมินนี่ เข้าแบบใดเข้ารอบได้ดี ชุด3ตัวนั้นแต่ก่อนบ่ได้จับช่วงหลังๆมานี่เริ่มจับมาโดนแล้วเนาะจ้ะเนาะเริ่มจับให้มาโดนแล้ว เข้าดีเด้อท่านผู้ชมรู้สึกว่า3ตัวนี่เข้าดี หลุด3มื้อ4มื้อก็กลับเข้ามาคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ บางเทื่อก็เข้าติดติดกัน2มื้อ3มื้อก็มีเด้อจ้ะเด้อบางเทื่อก็หลุดมื้อนึง เข้ามื้อนึงหลุดมื้อนึงเข้ามื้อนึงจังซี่เนาะจ้ะเนาะ เข้าบ่อยๆเด้อจ้ะเด้อเข้าบ่อยมากนะคะสำหรับชุด3ตัว20คู่นั้นถ้าเลขในตารางมามีให้เห็นแน่นอน1คู่เด้อจ้ะเด้อรู้สึกว่าเลขในตารางแอดมิน เข้า3ตัวบ่อยมากเอ้าอย่าเผลออย่าพลาดเด้อจ้ะเด้อค่อยจอบซ่อมเอาเนาะจ้ะเนาะสำหรับชุด3ตัวแอดมินก็บ่รู้ว่ามันสิมาคู่ใดเนาะจ้ะเนาะจับให้ทั้งหมดเลย มันก็เข้าดีอยู่เด้อจ้ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อแอดมินหนูน้อยขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ